เบียร์เดอะวอยซ์ยันไม่จริงตามข่าว ปมแอบแซบแฟนเพื่อน เพจดังแฉต่อ เด็ดไม่ต้องพึ่งน้ำจิ้ม จากกรณีเพจดังแฉสนั่นปมนักร้องสาวแอบแซบแฟนเพื่อน โดยออกมาโพสต์ว่า นักร้องสาวดีเดอะวอยซ์วงในเมาส์ฉ่ำเขาก็จัดวันคริสต์มาสกันเพิ่งผ่านมาวันเดียวเอง จัดกันแค่คนสนิทกัน 10 คน ก็ถ่ายก็กินอะไรปกติ หลังจากนั้นผู้หญิงคนนั้นเขาหลับ แล้วผู้ชายกับอดีตเดอะวอยซ์แอบแซบกันในห้อง ทั้งที่แฟนผู้หญิงเขาก็อยู่ บอกเลยว่าโคตรเลวท่ามกลางชาวเน็ตโยงไปที่นักร้องสาวเบียร์เดอะวอยซ์ต่อมาทางด้านเบียร์ได้ออกมาเคลื่อนไหว โดยการแชร์โพสต์ว่า บางครั้งมีคนพูดถึงเราไม่ดี พอมองย้อนไปดูคุณภาพชีวิตของคนที่พูด เลยไม่รู้สึกโกรธเลย พร้อมแคปชั่นอิโมจิรอยยิ้มสีเหลือง และได้ออกมาโพสต์อีกครั้งปฏิเสธกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่า เบียร์ยืนยันได้แน่นอนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นตามที่เป็นข่าวออกไป 100% และในห้องมีกล้องวงจรปิดค่ะ ล่าสุดทางด้านเพจดังออกมาปล่อยทีเด็ด แบบไม่ต้องพึ่งน้ำจิ้มกันเลยทีเดียวค่ะ โดยออกมาโพสต์แชทที่คุยกัน พร้อมเขียนข้อความว่า ค่ะน้องเบียร์ถ้าไม่ได้ทำแล้วขอโทษทำไมคะ แชทอีเบียร์กับน้องแอน และอีกโพสต์ว่านี่คือข้อความที่ยอมรับเองบอกไม่ได้ตั้งใจปะ นี่ขนาดไม่ตั้งใจนะนี่